สวัสดีครับผม คลิปนี้เราจะมาดูสรรพคุณของสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายสวนก็ต้องมีติดสวนไว้ หลายครัวเรือนอาจจะมีติดบ้านไว้ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า SK Channel เนี่ยผมพยายามรวบรวมข้อมูลของสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ บางทีสิ่งที่เรากินทุกวัน เราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณยังไง มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ซึ่งผมก็ได้พยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมด สร้างเป็น playlist ไว้ต่างหากใน Sivakorn Channel เอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย ที่เห็นอยู่นี้คือยอดอ่อนของต้นที่เป็นทั้งผักและสมุนไพรที่มีชื่อว่ามะตูมแขก หรือต้นซาอุ ภาคอีสานน่าจะรู้จักดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่น่าติดสวนไว้มากๆนะครับ แต่ว่ามะตูมแขกเนี่ย จากข้อมูลที่ผมได้มามันไม่ใช่พืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยเรานะ มันมีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็นานหลายปีแล้ว น่าจะมีการนำเข้ามาในยุคที่คนไทยเราไปทำงานในแถบตะวันออกกลางนะครับ หรือบางทีก็มักเรียกว่ามะตูมซาอุ หรือสะเดามาเลอะไรประมาณนี้แหละ โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยมักจะนำยอดอ่อนมากินกับลาบ กลิ่นมันจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะ อันนี้ผมก็ชอบกินนะครับ ต้นนี้ก็มีติดสวนหลายปีแล้วประมาณ 3 ปีนี่แหละ ส่วนใหญ่จะนำยอดอ่อนมาจิ้มกับน้ำพริกกินกับลาบประมาณนี้แหละ รสชาติมันจะออกฝาดนิดๆมันหน่อยๆนะครับ อร่อยมาก จากข้อมูลที่ผมได้มามะตูมแขกเนี่ยเป็นพืชพื้นเมืองของอเมริกาใต้นะครับ ก็ในแถบพวก บราซิล ปารากวัย อาร์เจนตินาประมาณนี้ เป็นพืชที่อยู่ในวงเดียวกันกับมะม่วงนะ ยอดอ่อนกินได้เหมือนมะม่วงหิมพานต์นั่นแหละ ใบมีขนาดเล็กเป็นไม้พุ่ม สูงก็ประมาณ 3 เมตร ต้นนี้ผมตัดออก แต่ละปีมันจะสูงกว่านี้ แต่ผมตัดแต่งยอดไว้ประจำนะครับ ก็มียอดอ่อนให้กินทั้งปีเลย อันนี้ผมปลูกไว้แบบธรรมชาติเลย มะตูมแขกเนี่ยเป็นทั้งผักและสมุนไพรในตัวเดียวเลย ยอดอ่อนจะมีสีส้มอมแดง ส่วนใหญ่ก็นิยมกินยอดอ่อนนั่นแหละ อย่างที่บอกไปนะครับ กินกับลาบขมต้มแซ่บอะไรประมาณนี้แหละ รสชาติก็จะออกฝาดนิดๆมันหน่อยๆ มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย กลิ่นเหมือนมะตูมนะครับ ทีนี้เรามาดูสรรพคุณของสมุนไพรชนิดนี้กันบ้าง จากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมะตูมแขกจะมีสรรพคุณเป็นยาสมานแผล ช่วยต้านแบคทีเรีย คือเป็นยาฆ่าเชื้อนะพูดง่ายๆ เพราะว่าชนพื้นเมืองในแถบอเมริกากลาง หรืออเมริกาใต้เนี่ย จะนิยมใช้เปลือกของต้นมะตูมแขกเนี่ยมาใช้เป็นยาสมานแผล คือต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังด้วย ไม่งั้นก็จะทำเป็นชาชงเป็นยาระบายขับปัสสาวะ แต่หลักๆก็คือใช้เป็นยาฆ่าเชื้อทาแผลภายนอก ห้ามเลือด ได้เป็นอย่างดีนะครับ แถมยังแก้ปวดฟันได้ด้วย ถ้าไม่เชื่อก็ลองเด็ดยอดกินกับลาบดูเย็นนี้แหละ และยังมีข้อมูลอีกว่าสมุนไพรมะตูมแขกตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยรักษาอาการปวดข้อได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยลดความดันได้ด้วย ลดอาการซึมเศร้า และยังเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณจริงๆนะครับ ก็ลองหาติดสวนไว้ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ สมุนไพรดีควรมีติดสวนไว้ สวัสดีครับ